แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากันในคอนเทนต์ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า เขาเริ่มสนใจเราบ้างหรือยังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งจิตดีๆนะคะ แม่หมอจะวางไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ มีกอง 2 บาท 4 บาท และ 6 บาทค่ะ คุณลูกดวงสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าถูกชะตากับกองไหนค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายพร้อมกันค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกอง 2 บาทนะคะกองนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้เริ่มมีใจนะคะ คนที่คุณชอบอยู่นะคะ คนที่คุณเล็งๆอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยเขายังไม่คิดที่จะสนใจเรานะ แต่มันแปลกตรงที่ว่าคนอื่นกลับสนใจคุณ คนอื่นกลับเห็นค่าคุณมากกว่าคุณมองคนนี้อีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะ move on นะคะ สามารถทำได้เลย ตอนนี้นะคะ คนเตรียมขายขนมจีบ คนแจกขนมจีบเราแล้วนะจ๊ะสำหรับกอง 2 บาทค่ะ ต่อมาในกอง 4 บาทนะคะ เขาเริ่มสนใจคุณบ้างหรือยังนะคะ ก็บอกว่ากองนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ กองนี้นะคะหลังจากที่คุณพักใจมานานเหมือนตามตื้อเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่มาสนใจคุณสักทีค่ะ แต่ตอนนี้นะคะถึงเวลาของคุณแล้วดวงเปิดแล้วนะคะ เขาเริ่มสนใจแล้วนะคะ เริ่มรู้สึกว่านะ คนเนี้ยที่เคยคุยเคยปรึกษาก็ยังรออยู่ ก็ยังไม่หนีไปไหนนะคะ ที่สำคัญนะคะ การที่เขาจะกลับมาหาคุณที่เขามาสนใจคุณในครั้งนี้เนี่ย รับรองว่ามันมีเกณฑ์ที่จะไปต่อยาวๆด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะกอง 6 บาทนะคะกองนี้ก็ต้องบอกเลยว่าปุบปับรับโชคนะคะ เขาเริ่มสนใจคุณเช่นเดียวกัน แต่อันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ มันมาในรูปแบบที่ฉาบฉวยนะคะ เขาจะสนใจเราเพียงแค่แป๊บเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่าปุบปับรับโชค รับโชคเสร็จแล้วเขาก็ไปนะอาจจะหวังต้องการบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องการคำปรึกษาหรือจะต้องการเรื่องอื่นก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกอง 6 บาท อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขามาสนใจด้วยการที่มีเลสไนหรือผลประโยชน์แอบซ่อนนะคะ ใครชอบแม่หมอกุลปาลีก็อย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube แม่หมอ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามในช่อง TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ